เฮ้ย สวัสดี skeleton <laughs> โอเคครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft แล้วนะอยู่ Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ ชิบหายกูนอนไม่ได้ เดี๋ยว มีตัวอะไรอยู่แถวนี้ล่ะ ฮะ โอ้ย creeper อะอะไรมาอยู่แถวนี้ทำไมเล่าฟันดิฟันดิเอาดิบวกมาแล้วร่างกายร่างโอ้เชี่ย โอ้โหชิบหาย โอ้ยโอ้ยตายตายตายมาเยอะเกินโอ้ยนี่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 ฟันฟันฟันเข้าบ้านดีกว่า <laughs> เข้าบ้านดีกว่าโอ้โหระเบิดเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ไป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 นอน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 โอเคโอเคอยู่รอดปลอดภัยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเร็วโอเคเรียบร้อยครับตื่นเช้ามาก็ รับประกาศยามเช้า นะครับก็จะมี พวกซอมบี้ skeleton อะไรโดนไฟลวกนะฮะ แล้วก็มาเดินฆ่ามันเล่นดีกว่า อาจจะโอ้โหไอตัวนี้มันไม่โดนลวกกับเพื่อนเนี่ย อะไรอะไรอะไรฟาดด้วยพลั่วเลยนี่ฟันด้วยดาบ ฟันด้วยดาบอีกทีฟันด้วยดาบอีกทีแล้วก็ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยบ้านกู บ้านกูเหี้ย เฮ้ยบ้าน โอ้ motherfucker บ้านโอ้ยตายแล้วบ้านเอ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนเสียง อะไรจะระเบิดด้านหลังอะหรือว่ามันมาสองตัวข้างหลังไอ้บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย บ้านแหว่ง ไอ้ <laughs> เหี้ยบ้านกูแหว่งเลย <laughs> บ้านแหว่งนะฮะโอเค <laughs> อย่าใส่ใจและสนใจอะไรเลยเอากระจกมา เนี่ย บ้านหายแหว่งแล้วโอเคเรียบร้อย เก็บอันนี้ผมไปขุดหินมาเพิ่มนะครับซึ่งหินพวกนี้เดี๋ยวเราไปตกแต่งเป็นพื้นกันที่ เนี่ยมีตัวอะไร <laughs> ตัวอะไรอีกไหมระแวงนั่นแหละตกแต่งที่นี่ดีกว่าครับฟาร์มวัวนะครับผมเราจะมาตกแต่งกันซึ่งอันดับแรกก็ต้องใส่ประตูไปก่อนเนาะปึ๊บ แล้วก็ เอาขุดดินออกให้หมดนะครับแล้วเดี๋ยวเราใส่หินแทน มันจะได้สวยๆหน่อยส่วนตรงที่วัวอยู่เราจะใส่เป็น ดินหญ้าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันได้สวยเก๋กับที่ที่วัวอยู่นะมันจะได้แบบสวยเก๋กันไปเลยทีเดียวเชียวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคขอขุดไปก่อนปั๊บปั๊บปั๊บค่อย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 ทีละนิดทีละนิดทีละหน่อย โอ้ยทีละนิดทีละหน่อยจิตแจ่มใส แล้วก็ยัดไปเลยทีเนี้ย ใส่ไปให้เต็มน้องเอ้ย แม่อย่าให้เหลือ ปั๊บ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 เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะไปสร้าง อะไรวะ ไอ้ฟาร์มที่เก็บฟาร์มข้าวกัน หลังจาก part ที่แล้วเคยพูดไว้ เดี๋ยวไปสร้างที่เก็บฟาร์มข้าวกันดีกว่าไป ลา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 ตรงนี้ผมว่ามันว่างเกินอ่ะผมกะจะสร้างอะไรอยู่ตรงแถวๆนี้จะสร้าง อะไรอยู่นะเพราะตรงนี้มันโล่งมากอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราเอาไม้ก่อนดีกว่าครับ ไม้ดิน ไม้หิน หินด้วยหินด้วย skeleton เอาอีกแล้วมึง อะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรเฮ้ยเมื่อกี้ทำไม skeleton ยิงแล้วมันดังแบบ <laughs> เข้าใจอารมณ์ไหมมันดัง เหมือนกับแบบว่า เมื่อกี้เสียงที่ผมตกใจคือเสียง skeleton เลยนึกว่าที่ระเบิดไอ้ creeper จะระเบิด อ่ะยิงมา ยิงมา โอ้โหเนี่ยมันไม่ดัง เหมือนเดิมวะ มึงไม่ดังเหมือนเดิมอ่ะ งงเหมือนกันเมื่อกี้มันยิงแล้วมันแบบดังเหมือนทีระเบิดอ่ะ ผมเลยตกใจเว้ยเมื่อกี้ <laughs> จังหวะเมื่อกี้นี่ สะดุ้งอ่ะสะดุ้งเลยบอกตรงๆ ไปทำ ไล่ทำมาหากินเราด้วย ทำเคลียร์ฟาร์มอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มพวกนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเพราะว่ามันต้องเก็บทั้งเมล็ดนะครับผมทั้งเมล็ดทั้งข้าว เนาะก็ต้องมีแบบบ้านหลังใหญ่ๆนิดนึงแล้วก็แบบว่าเก็บพวกข้าวพวกอะไรได้เยอะนิดนึง เพราะพวกนี้มันก็ต้องใช้ ที่เก็บเยอะนะเดี๋ยวเรา craft เดี๋ยวมีโต๊ะ craft ไหมแถวนี้ ไม่มีใช่ไหมไม่มีจะได้ craft ไว้เลย โอเคโต๊ะ craft ไว้ครับแล้วก็ตามด้วย slab หินแล้วก็ไปปิดนี่เลย ปิดปั๊บโอเค เหนื่อยวะ ปิดอีกปุ๊บโอเคเรียบร้อย ไอ้จะเดี๋ยว เอ้ยจะมึงดีๆดิเฮ้ยโอเคเรียบร้อยครับ ไปเคลียร์ดินต่อเขาเรียกว่าไปเคลียร์ดินต่อ เดี๋ยวเนื้อ ปั๊บเก็บแล้วโยน ทิ้งไกลๆมันเกะละเกะละกะเหลือเกิน แม่ละเกะละกะลูกละตาลูกละตา <laughs> ลูกกระตาเหลือเกินบ้าเลยโอเคค่อยๆเคลียร์ไป เดี๋ยวเราเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งแล้วเนี่ยเราก็ขุดไปฝั่งนี้อีกทีนึง เท่านี้ก็น่าจะได้อยู่นะ เป็นฟาร์มเอาไว้เก็บพวกข้าวพวกเมล็ดพันธุ์อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปโอเคมา ก็จะเริ่มตั้งเสาครับตรงนี้แล้วก็จะยาวไปตรงนู้นเลยครับผม <laughs> ยาวไปตรงนี้เลยครับผมมันค่อนข้างที่จะยาวแต่มันไม่ค่อยใหญ่ มันยาวอย่างเดียวอ่ะ1 2 3โอเค นี่ก็1 2 3 3ดิเฮ้ยโอเค3เฮ้ยมีกระดูกด้วยเก็บมา แล้วตรงนี้ก็1 2 3โอ้ยเจ็บ1 2 3โอเคเรียบร้อย เนาะ เป็นบ้านที่ดี เดี๋ยวเอาไอ้ นี่บล็อก แล้วก็ปิดไปเลย อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรที่เก็บข้าวอย่างชั้นดีนะครับตรงนี้ก็ใส่หน้าต่างไว้ เพื่อความสวยงามของเรา เดี๋ยวมันจะเป็นแบบไม้หมดมันไม่สวย ต้องใส่เป็นแบบไม้ด้วยให้มันสวยๆนิดนึงก็ว่ากันไปนะเฮ้ย เดี๋ยวขวาน มา อันนี้ก็น่าจะใส่เต็มนะครับอันนี้น่าจะใส่เต็มไปเลย เพราะว่ามัน ไม่เป็นไรใส่เต็มไปเถอะ เอาแค่ด้านข้างเฉยๆก็ที่มันไม่ได้ใส่เต็ม อ้าวชิบหายวางไม่ถึงอีก แขนสั้นนะเราเนี่ยแขนสั้นมากเลยโอเค1 2ทีละ2บล็อกทีนี้ไม้จะพอไหมเนี่ย ผมกลัวไม้ไม่พอแน่เลยอ่ะ ไม่มันต้องมาทำหลังคาเพิ่มด้วยครับ ผมกลัวไม้จะไม่พอดิ <coughs> ต้องไปเอาที่บ้านเพิ่มไหมเนี่ย เฮ้ยไม่มั้ง แม่อย่างน้อยมันก็ต้องถึงละมั้ง เอาแล้วนะเฮ้ย ถึงสิถึงสิ โอเคได้อยู่ครับ น่าจะได้อยู่นะ ไม้ก็เหลือเยอะอยู่แต่ว่ามัน จะพอหลังคาไหมเนี่ย จะพอหลังคาไหมเนี่ย นะจะพอหลังคาหรือเปล่า โอเคตอบเดี๋ยวต่อดีต่อดี โดดข้าม ค่อยๆวางบล็อกทีเนี้ย ปึ๊บปึ๊บค่อยๆสไลด์สไลด์ค่อยๆไปสไลด์ ซอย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  โอ้โหจะติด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 ไปไหนเนี่ยฮะโอ้โหปากนี่ก็ลิ้นพันเหลือเกิน โอเคได้แล้วครับ ตามด้วยเอาหินมาใส่ตรงนี้ ปั๊บ ปึ๊บ ปิดประตูปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ปิดตรงนี้โอเคแล้วก็เข้าไปทำหลังคาเลยครับ หลังคานี่ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะน่าจะพอแหละ น่าจะพอเหรือเนาะ ขอให้พอเถอะ น่าจะพออยู่ครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีบล็อกเยอะเหมือนกัน บล็อกเราก็เยอะเหมือนกัน <coughs> เวลาพูดเยอะๆมันเหมือนอะไรมาติดคอเข้าใจลมไหมเวลาพูดเยอะๆมันเหมือนสตีติดคอหรือยังไงวะเนี่ย อีบ้าอะไรวะพูดเยอะๆแล้วมันเหมือนแบบ เหมือนมันมีน้ำลายตรงที่คอไม่รู้เป็นหาอะไร เอาวางบล็อกไปก่อนตอนนี้1 2 3 4 5โอเคอีก2บล็อกนี้มาใส่ ผมว่าแล้วมันต้องไม่พอ เห็นไหม ไม่พอจริงๆด้วยเว้ย ไปดีกว่า เปิดประตู ไปลุย ตะลุยเตลิดเถิดเทิงเลยทีนี้โอ้โหฟาร์มข้าวอันสวยหรู แม่หรูเหลือเกินฟาร์มข้าวกูเนี่ย อันนี้เป็นเล้าวัวนะครับผมอันนั้นก็เป็นเล้าข้าว แม่อะไรจะคล้องจองกันขนาดนี้ มาให้อาหารวัวหน่อยเร็ว วัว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  ผสมพันธุ์กันไว้เยอะๆนะ เดี๋ยวมาฆ่ากันทีเดียวเลยนะ <laughs> เดี๋ยวมาฆ่าทีเดียวเลยจะได้จบๆมีหนังวัวนะครับผมหนังวัวแล้วก็ไม้ด้วยแท่งไม้ เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ แล้วก็ตามด้วยนี่เลย ปึ๊บเรียบร้อย ไปทำต่อ เดี๋ยวเราจะทำ ตรงมันต้องมีบ้านเดี๋ยวแถวตรงนี้ริมน้ำเนี่ยจะสร้างเป็นอะไรดีกำลังงงอยู่เนี่ย เอ๊สร้างเป็นอะไรดีว่า สร้างเป็นอะไรดีว่า ฟาร์มไม่นั่นไหมฟาร์มอะไรนะ ฟาร์ม มันฝรั่ง ฟาร์มมันฝรั่งครับผม ก็น่าสนเหมือนกันนะฟาร์มมันฝรั่ง ได้เดี๋ยวไปทำเป็นมันฝรั่งกันดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้เราต้องหาอะไรมาปิด หาอะไรมาปิดตรงนี้กันเนี่ยเนี่ยตรงหน้าต่างเนี่ย หากระจกก่อนปะหาทรายหาทราย ทรายเจ้าอยู่ไหนข้าต้องการเจ้าเหลือเกินน้องทราย ฮัลโหล ทรายจ๋าอยู่ไหนวะแถวนี้ไม่มีเลยแหละแถวนี้มีแต่แกะ ก็ขอฆ่าสักตัวสองตัวแล้วกัน เดี๋ยวกูว่าอยู่ทำไมฟันไม่แรงเลย นี่ต้องใช้ไอ้นี่โชะนี่โชะให้หน้าหงายเลยครับโชะตาย ตายไปทีละตัวเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวดึงออกมา ไปขึ้นไปข้างบนดิ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ฟาดครับผมฟาดเลย เจอวัวก็ โดดเชาะโดดเชาะนี่ไงเจอละทราย โดดเชาะครับผมโดดเชาะเอาไม่ตายวะเออทำไมไม่ตายวะ อาถรรพ์แล้ววะเนี่ยเอาทำไมไม่ตายอ่ะ ข้างเดียวมันก็น่าจะตายนี่หว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไปใจเย็น โอเคเอาทรายก่อนครับต้องการทรายไปปิดตรง หน้าต่างที่บ้าน ไม่ได้ไม่ได้ ต้องมีทรายไปปิดเท่าไหร่ละ ประมาณสัก เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง25 อันมันไม่น่าจะใช้เยอะขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราจะ พอทำตรงนี้ให้เต็มนะครับเป็นพื้นที่ที่บ้านเราให้เต็มแล้วก็จะข้ามมาทำฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยายไปเล่นสัก10,000 part โอ้โหเชี่ยตีไปไกลเหลือเกินไม่ใช่เล่นสักประมาณสักหลายๆ part ก็พอละหลายๆ part หลายๆ part นี่แต่ไม่บอกนะว่าถึง part ที่เท่าไหร่แต่บอก อะไรเนี่ยเฮ้ย เข้าบ้านคนอื่นมาอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ มึงออกไปจากบ้านคนอื่นคนนี้เนี่ย ฮะ ยุ่งอะไรกับบ้านเขาเนี่ย เอาโถเอ้ยไอ้บ้า มันยุ่งอะไรกับบ้านคนอื่นเขา โอ้โหไอ้จอม เสือกเข้าบ้านคนอื่นชาวบ้านชาวช่องเขาเอาโถเอ้ยมาเข้าบ้านไม่ใช่ดิมาเข้าเตา เข้าเตาไปแล้วเดี๋ยวรอเช้าครับผม ไปนอนก่อนดีกว่า ไปนอนก่อนดีกว่าไป ต้องการที่จะนอน นอนหลับฝันดี โอเค แล้วก็เอาไอหากระดูกด้วยป่ะหากระดูกนะครับทำกระดูกเป็นผงให้หมดเลย หากระดูกทำเป็นผงแล้วก็มันฝรั่งเราอยู่ไหน เดี๋ยวมันฝรั่ง เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันฝรั่ง อ๋อนี่ไง ตกใจหมดเลยนึกว่ามันฝรั่งหาย เดี๋ยวมันมีไอ้นั่นไหมอะไม่มีใช่ไหมเราต้องมาคราฟเพิ่มใช่ไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรามาปั๊มมันฝรั่งไว้ก่อนดีกว่าไป ปึ๊บ ใส่ให้เต็ม ปึ๊บ เรียบร้อยปั๊มไปเรื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้ ปั๊มมันฝรั่งเข้าไว้ ปึ๊บ ปั๊มปั๊มปั๊มปึ๊บอันแน่โอ้โหได้ไอ้เน่าด้วย แม่ได้อันเน่าอย่างดีเลยเว้ย อะไรจะดีปานนั้นเนี่ย เน่าดีขนาดนี้ โอเค ปึ๊บโอ้โหได้17อันแล้วว่ะ ได้เยอะนะ ปั๊มแป๊บเดียวก็ได้เยอะละ ปึ๊บค่อยๆค่อยๆได้ค่อยๆได้ขอสัก32อันจะพอไหมเนี่ย ไม่น่าจะพอครับ32อัน แต่เอ้ยพอน่าพอดิพอ32อันน่าจะพอนะโอเคได้แล้วเนี่ย เฮ้ยดีเลย ดีเลยดีเลย32อันเลยเป็นอะไรที่ดีมาก โอเคครับแล้วก็ตามด้วยโอเค1ผงแล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงแถวๆนี้ ให้เป็นฟาร์มมัน ฟาร์มมันเอาไว้กินนะครับผม มันพวกนี้เราจะเอาไว้กินกัน โอเค โอเคโอเคเรียบร้อย เคลียร์พื้นที่ฟาร์มมันกันเว้ยเฮ้ยฟาร์มมันพี่ฟาร์มมันพี่ นี่เว้ยนี่เว้ยฟาร์มมันฟาร์มมัน โอ้เถอะ เป็นไงได้สร้างแล้วก็หรูหราไปดิโอ้เถอะเอ้ยปั๊บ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  โอเคได้ยังเนี่ย ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเอานี่ไปแล้ว ปิดตรงนี้ไว้ ปุ๊บโอเคครับ แล้วก็วางมันฝรั่งไปเลย เดี๋ยวมัน ค่อยๆค่อยๆวางค่อยๆวาง ค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวาง ปฏิโถถัง เอาแล้วนะเฮ้ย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 โอเคครับก็น่าจะได้ประมาณเท่านี้แล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูกระจกรถเดี๋ยวอันนี้เอาทิ้งอันนี้เอาทิ้ง ไม่ต้องการเอาทิ้งไป ลงแม่น้ำไปเลย มีใยแมงมุมไหมเดี๋ยวเราไปทำเบ็ดตกกันดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปนั่งตกเบ็ดเล่นกันก่อนดีกว่าครับ รอกระจกเผาเสร็จ รอกระจกเผาเสร็จเรามานั่งตกเบ็ดกันดีกว่า ไปตกเบ็ดกับพี่แม่น้องไปตกเบ็ดกับพี่แม่น้องโอ้ยจะเจอจะได้สักตัวไหมเนี่ยปลา ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง เต้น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  เงียบกริบเลยเว้ยปลา ทำไมปลามันช่างเงียบขนาดนี้เนี่ย โอ้โหไรวี่แวว ไม่มีเลยเหรอ ขนาดปลาซิวปลาขอก็ยังบ่มีเลยติ ปลา มาเงียบเท่าน่ะ สากเงียงมาเลยบ่มีปลาจากหน่อยเว้ย สักตัวสักตัวปลาขอปลาขอ ปลาขอจากตัวเนี่ยปลาขอจากตัวเนี่ย มาแล้ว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 จุ๊บโอ้โหได้ตัวอะไรเนี่ยบิรันย่าปะเนี่ย <laughs> หน้าตามึงเหมือนบิรันย่ามาก โอเคครับตกไปทาง นี้มั้งทางน้ำตื้นน้ำตื้น ขอได้แบบอ่านขอได้แบบอ่านขอได้แบบอ่านอยากจะตกเบ็ดได้อ่านแล้วเกินอ่านม้าอะไรอย่างเงี้ย ขออ่านม้าเหอะนะ อ่านม้าเหอะขอนะเริ่มรอบเนี้ย ไม่งั้นก็ขอได้แบบของดีๆดาบ enchant อย่างเงี้ย <laughs> ยังไม่ได้หรอก บ้าหรือเปล่า โอเคลองดูครับเราจะตกได้แหละ ขอได้ปลากระโห้ตัวหนึ่งปลา มาแล้ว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  ปุ๊บโอ้โหได้ปลามาแล้วครับผม แม่ชิวเหลือเกินการตกปลาของเรา แม่ตกปลาแบบชิวๆชิวๆชิวมาก บอกตรงๆว่ามันชิว เราก็นั่งตกปลาแบบ แม่ alert alert ครับผมตกปลาแบบ แต่ท่ามกลางบรรยากาศ ดวงอาทิตย์นะครับผม <laughs> ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ที่มีแต่ความร้อน แม่ เวลาร้อนเราก็เล่นน้ำได้ใช่ไหม แต่ตอนนี้เราตกปลาไปก่อนขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งเร็วจะไปแล้วตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวจะได้ไหมเนี่ย ขอตัวเดียวเหอะ มาแล้ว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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหตัวเดิมครับผมโดดน้ำเลยนี่โดดน้ำครับผมโอ้โหเย็นฉ่ำเหลือเกิน เย็นเหลือเกินโอ้สะบัดนิดนึงไอ้เหี้ย สะบัดอย่างกับหมาไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยไหนวะ เรามีท็อตใช่ไหมท็อตเราหมดหรือยัง ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเรา craft ใหม่ก็ได้ craft torch ใหม่ก็ได้โอเค8อันก็น่าจะพอสำหรับบ้านหลังนั้นนะครับ8อัน นะเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารมโหโหหิ้วอะไรใช่ปะล่ะ เราก็ทำกูลืมปิดเฟซเหรอวะเนี่ยฮะทำไมเสียงเหมือน Facebook จัง <laughs> ลืมปิดเฟซตอน cast เกมอีบ้า โอเคเดี๋ยววางกระจกก่อนวางกระจกก่อนโอเค ก็ปักท็อตไว้เลยครับเดี๋ยวค่อยเอาหีบมาใส่ เดี๋ยวเราค่อยไปหาตัดไม้แล้วเอาหีบมาใส่ ข้าวตรงนี้ก็จะเริ่มโตหมดแล้ว นี่ก็ปักท็อตตามทางครับผมตามทาง ตามทางตามทางโอเค ส่วนตรงนี้อ้อยก็เริ่มโตแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูฟาร์มไก่ดีกว่า ไปดูฟาร์มไก่ดีกว่า ผลิตไข่ไปถึงไหนแล้วน้องไก่ น้องไก่ผลิตไข่ไปถึงไหนละ ปึ๊บโอ้โหเยอะมาก ดีเหลือเกิน มาเร็ว เดี๋ยวเรามาปาไข่เล่นดีกว่าครับเอ้ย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 โอ้โหได้หนึ่งตัว สองตัว สองตัวแล้วสองตัวแล้วสองตัวสองสามสี่ครับผม สี่ตัวโอเค ได้กำไรอยู่ งั้นก็ให้ไอตัวรุ่นพี่มันกินข้าวไปด้วยแล้วกัน จะได้แบบว่ามีไก่ ออกลูกด้วย จะเอาเลเวลด้วยเอาเลเวลด้วย โอเคก็จำนวนไก่ก็เพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมฟาร์มไก่ของเรา นะครับฟาร์มอ้อยนี่ก็ปล่อยเจริญเติบโตเติบพันธุ์ไปอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกทีฟาร์มอ้อยเนี่ย เราเดี๋ยวเราปลูกอ้อยตามริมตลิ่งไปก่อน <laughs> เรายังไม่อยากทำฟาร์มอ้อยตอนนี้ เราต้องปลูกตามริมตลิ่งไปก่อนช่างนั่งทำฟาร์มอยู่ริมตลิ่ง ตัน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 โอเคครับไปโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมบ๊ายบายไปแล้วครับผม วางก่อน ครับไอหีบเพิ่มก่อน โอเค เหมือนหีบมันจะน้อยเหลือเกินของมันเยอะกว่าหีบเนี่ยมาวางผิดอีก อ๋อโถเอ้ยบ้าเอ้ยโอเควางดีๆ อย่างนี้ดิ